สำหรับคนที่มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงอยู่กับบ้าน แล้วก็กำลังประสบปัญหาเสียงดังผิดปกติระหว่างการใช้งาน น้ำเบาลง เครื่องร้อนเร็ว มอเตอร์ตัดไว แล้วก็คนที่อยากจะบำรุงรักษาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงให้สามารถใช้ได้นานๆ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ผมเชื่อว่าณขณะนี้คนส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมมีรูปตัวอย่างด้านในปั๊มที่ไม่เคยบำรุงรักษาโดยการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะครับผม แล้วก็จะเห็นน้ำมันเครื่องที่เสื่อมสภาพอยู่ด้านในนะครับ ลักษณะก็จะมีตะกอนข้นคลักเลยนะครับผม ซึ่งน้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะทำหน้าที่หล่อลื่น แล้วก็จะช่วยระบายความร้อนให้กับตัวปั๊มด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเสื่อมสภาพเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการหลายอย่างเลยนะครับผม อาการที่เราเจอประจำเลยก็คือเวลาที่เครื่องทำงานเสียงก็จะดังผิดปกตินะครับ แล้วน้ำที่ออกมาก็จะเบาลงด้วย แล้วถ้าหากว่าอาการหนักขึ้นเครื่องก็จะร้อนจนตัดบ่อยๆนะครับ เลวร้ายที่สุดก็คือมอเตอร์ไหม้ไปเลยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ โฟร์ Energy รุ่น บี สอง และก็รุ่น เอ็ม เก้า นะครับ ซึ่งใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาทั้งสองรุ่นนี้มาแสดงวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ สำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนแล้วก็ใช้เครื่องมือทั่วไปอย่างประแจหกเหลี่ยมตัว L แบบนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากรุ่น บี ทู ก่อนนะครับผม สังเกตว่าของรุ่นนี้เขาจะมีหน้ากากครอบอยู่นะครับผม เราต้องทำการใช้ประแจหกเหลี่ยมขันสกรูออกมาก่อนนะครับผม ตรงหน้ากากก็จะมีสกรูอยู่สี่ตำแหน่ง โดยที่การขันก็ปกตินะครับ ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ สกรูทั้งสี่ตัวนี้เราก็จะใช้เป็นหกเหลี่ยมเบอร์สามนะครับ ตรงกรอบข้างหน้าเราก็จะสามารถถอดออกมาได้นะครับ สำหรับรุ่น บี สอง หลังจากที่แกะหน้ากากออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นรูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสำหรับรุ่น เอ็ม เก้า เราไม่ต้องถอดหน้ากากเลยนะครับ เราก็จะเห็นรูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เขาก็จะมีรูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เราเปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่เขาไม่มีรูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้นะครับ เครื่องรุ่นเดิมเราก็ยังสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องถอดหัวปั๊มออกมา ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแสดงการถอดหัวให้ดูด้วยในคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาจัดการเครื่อง บี สอง ที่ปรับแรงดันได้ก่อนนะครับ อันนี้แนะนำให้เราวางตั้งขึ้นไว้ก่อนก็ได้นะครับผม สำหรับช่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็จะใช้หกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับ แล้วทำการหมุนออกมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ยกเทได้เลยนะครับผม จะเห็นว่าน้ำมันเครื่องตรงนี้ก็ยังใสอยู่นะครับผม แต่ว่าสังเกตว่ามันจะมีตะกอนดำๆลอยอยู่เต็มไปหมดแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรุ่น เอ็ม เก้า ที่ปรับแรงดันไม่ได้นะครับ การเปลี่ยนก็คือเหมือนกัน ตัวช่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับผม ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันเลย แล้วถ้าถามว่าเมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าใช้งานทุกวันก็ควรจะเปลี่ยนทุกหนึ่งเดือนนะครับ หรือถ้านับเป็นชั่วโมงการทำงานเราก็จะนับที่ ห้าสิบ ชั่วโมงการทำงานเราจะเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับผม สำหรับผู้ใช้ตามบ้านถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้ใช้จริงๆ ถ้าเลยปีหนึ่งแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ จะเห็นว่าน้ำมันที่ออกมาก็สีใกล้ๆกันนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ผมมีน้ำมันตัวอย่างที่ถ่ายออกมาจากเครื่องที่ใช้งานเป็นประจำเป็นระยะเวลา หก เดือนนะครับผม เทียบกันให้ดูชัดๆนะครับ น้ำมันที่เสื่อมสภาพแล้วมันก็จะข้นๆมีตะกอนแบบนี้นะครับผม น้ำมันที่ยังใช้ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ การเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเราก็จะใช้ในปริมาตร หกสิบ ซีซี นะครับผม ซึ่งเราสามารถใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ทั่วไปได้เลยนะครับผม โดยที่เบอร์น้ำมันเครื่องเราจะใช้ตัวหน้าเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวหลังเราก็จะใช้เบอร์ สามสิบ ดับเบิลยู สำหรับเครื่องอายุไม่เกิน สอง ปีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเราใช้งานมาเลย สอง ปีแล้วนะครับ เราก็จะใช้เบอร์ ห้าสิบ ดับเบิลยู นะครับผม เพราะว่าอุปกรณ์ลูกสูบที่ใช้งานมานานแล้ว ก็อาจจะเกิดอาการหลวมได้นะครับ ไม่ฟิตเหมือนซื้อมาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราเติมน้ำมันเครื่องที่เบอร์หนืดขึ้นหน่อย ก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำมันเราควรจะต้องตวงน้ำมันให้ได้ปริมาตร หกสิบ ซีซี เอาไว้ก่อน จะทำให้เราทำงานง่ายที่สุดนะครับผมแต่ถ้าเราไม่มีที่ตวงน้ำมันนะครับ เราก็ไม่ควรเติมน้ำมันเข้าไปเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องเครื่องนะครับผม เพราะว่าในห้องเครื่องระหว่างที่เครื่องทำงาน มันจะเป็นการตักน้ำมันมาหล่อเลื่อนชิ้นส่วนต่างๆนะครับผม แล้วก็ต้องมีพื้นที่ให้เกิดแก๊สด้านในด้วยนะครับ ส่วนเครื่อง เอ็ม เก้า เราก็จะใช้ หกสิบ ซีซี เช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้การอาศัยกรวยก็จะทำให้เราเติมได้ง่ายกว่านะครับ เป็นไงครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง โฟร์ Energy รุ่น บี ทู ที่ผมใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ รุ่นนี้ก็จะไม่มีรูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงในตลาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็จะมาเปลี่ยนถ่ายตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนกันเลยนะครับผม เราก็จะทำการใช้ประแจหกเหลี่ยมเนี่ยในการถอดสกรูออกมา ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมเราก็สามารถถอดหน้ากากออกมาได้นะครับ คราวนี้ให้เราวางตั้งขึ้น จะสังเกตว่าเราไม่สามารถที่จะวางให้มันตั้งตรงได้นะครับ เราก็จะเอาคีมมาอันหนึ่ง แล้วก็วางรองเอาไว้แบบนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะสามารถตั้งตรงได้แล้ว ให้สังเกตว่าตรงนี้จะมีสกรูอยู่สี่ตัวนะครับผม แล้วก็จะใช้เป็นหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ ในการขันมันออกมา จะสังเกตว่าสกรูมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม เราต้องจำตำแหน่งด้วยนะครับว่าสกรูอันไหนอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็ข้างในมันจะมีสปริงนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนที่เราแกะสกรูตัวสุดท้าย เราต้องประคองหัวเอาไว้ด้วยนะครับผม เพราะไม่งั้นเนี่ย ระวังมันเด้งออกมานะครับผม โอเค อันนี้เป็นสกรูแบบสั้นนะครับ ให้เราระวังสายไฟตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะเป็นสายไฟที่ต่อไปที่สวิตช์นะครับผม แล้วก็อยากจะให้สังเกตว่าตรงขอบๆตรงนี้นะครับ มันจะมีโอลิงอยู่อันหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมาให้เราใส่กลับเข้าไปก่อนที่เราจะประกอบกลับนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ในห้องน้ำมันนะครับผม พวกนี้มันก็จะเป็นชุดแบริ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงแหวนอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ จริงๆมันจะมีวงแหวนอีกอันหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราเทน้ำมันออกมาก่อนแล้วกันนะครับ ให้เราเตรียมทิชชู่มาซับหน่อยนะครับผม ถ้าเราเจออย่างนี้คือไม่ไหวแล้วนะครับ ควรต้องเปลี่ยนโดยด่วน ซึ่งการถอดห้องน้ำมันเครื่องอย่างนี้ก็จะมีข้อดีนะครับ ก็คือเราสามารถดูได้ว่าข้างในเนี่ยชิ้นส่วนมีการเสียหายหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมถ้ามีความเสียหาย แล้วเราก็ทำการเช็ดน้ำมันเครื่องที่มันยังหลงเหลืออยู่หน่อยนะครับผม เผื่อจะเช็ดพวกคราบตะกอนออกมาด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีร่องอยู่นะครับ แล้วก็เอาลูกปืนมาใส่ในร่องตรงนี้ แล้วก็ลองตรวจสอบดูว่ามันหมุนได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เอาชุดแบริ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับผม ให้เอาส่วนเรียบขึ้นนะครับผม แล้วก็เอาส่วนร่องทาบลงไปบนลูกปืนนะครับ แล้วก็ดูว่ามันหมุนได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าหมุนได้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการเปิดห้องน้ำมันเครื่องแบบนี้นะครับ ตอนที่เราเติมน้ำมันเครื่องลงไปก็ให้ระดับของน้ำมันเครื่องมาท่วมหัวน็อตก็พอนะครับผม เพราะว่าเราต้องเหลือที่ว่างประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้องน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งปริมาตรประมาณ หกสิบ ซีซีเนี่ยก็จะพอดีนะครับผม อย่าลืมนะครับผมมันจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมาเราต้องใส่เข้าไปในร่องอย่างนี้ด้วยนะครับผม ตรงนี้มันจะมีเป็นสปริงลูกสูบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ลงไปเนี่ยเราจะเป็นการกดตัวสปริงลูกสูบหน่อยนะครับผม แล้วก็กดสปริงไว้แล้วก็ไขเข้าไปทีละตัวตัวละนิดตัวละหน่อยนะครับ โดยที่เราเริ่มไขให้ติดจากสองตัวล่างก่อนนะครับ มันจะง่ายกว่านะครับผม เมื่อไขสองตัวล่างเข้าไปได้นิดหน่อยแล้วเราก็ค่อยมาไขสองตัวบนนะครับ จากนั้นเราก็ไขเข้าไปให้พอแน่นก็พอนะครับ แล้วอันนี้คือน้ำมันเก่าที่เปลี่ยนถ่ายออกมานะครับผม จะเห็นว่ามันมีตะกอนแล้วก็มันค่อนข้างที่จะข้นแล้วนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาหน้ากากมาประกอบซะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าถ้ามีช่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้รุ่นที่มีช่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เราใช้ไปหลายๆปีเราอาจจะถอดห้องน้ำมันเครื่องมาดูสักทีหนึ่งเพื่อที่จะดูว่ามันมีอะไหล่อะไรที่ต้องเปลี่ยนหรือเปล่าด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆทำตามนี้ได้ก็จะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงได้อีกนานเลยนะครับ แล้วก็เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทั้งสองรุ่นนี้ผมก็เคยรีวิวเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ รวมถึงวิธีการล้างแอร์ด้วยนะครับผม ผมก็จะฝากลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะทิ้งท้ายว่าเครื่องมืออะไรก็ตามที่เราเสียเงินซื้อมาแล้วนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้คุ้มค่าที่สุด แล้วก็ต้องมีการบำรุงรักษาอยู่เป็นประจำนะครับผม เพื่อให้เขาสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานด้วยนะครับผม และถ้าใครชอบเทคนิคที่แชร์ในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามช่อง Daddy Tip อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ก็จะมีคลิปความรู้ดีๆมาฝากเสมอๆเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ